สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตง่ายๆ สไตล์ตุ๊กตา เราได้อุปกรณ์เราแล้ววันนี้ พาย่างเข้าป่าไปหาเบิ่งส่องเบิ่งเห็ดก่อนนะ ฝนตกมาหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวส่องเบิ่งน้ำก่อน ฝนตกมาหลายวันแล้ว พาเข้าป่าหาเห็ด บ่ได้ไปหานำโคกนำป่าอันทางอันโคกไกลๆ คือเพิ่นดอก โคกอยู่นาเจ้าของ ป่าอยู่ที่นาตัวเอง อากาศมันบ่เอา มันสิมีบ่น้อนี่เนาะ เห็ดสิเกิดไปน้อ เกิดหรือยัง มีหรือยังเอ่ย ฝนกำลังตกมาใส่ซุ่มๆ 3-4 มื้อแล้ว แต่ว่าอากาศมันบ่ฮ้อนเอา ตกมาแล้วมันบ่ฮ้อนเอา อากาศมันเป็นเย็นๆ มันสิมีอยู่บ่ล่ะ น้องออกหรือยัง ออกหรือยัง ออกหรือยัง แถวๆ นี้น่าจะยังบ่ทันได้ออก ต้องไปเบิ่งในป่าใหญ่ ต้องไปดูที่ป่าใหญ่ ฝนลูกสมุนก็มานำ หน่วยอารักขาเด้อนี่ หน่วยอารักษ์เด้อนี่ ฝั่งทางนี้กับป่าเห็ดคือกัน แต่ว่ามันหกแฮงเลยยังบ่ทันเข้าไป เดี๋ยวค่อยเข้าไปมื้อหน้า ไปป่าพุ้นก่อน นี่นะ อีกฝั่งหนึ่งนี่ ทางนี้ติดป่า ทางนี้บ่มีน้ำ แต่ว่าเขาก็งามอยู่ หญ้าบ่หลายปานใดดอก ไป ไป หาเห็ด หาเห็ดกัน หาเห็ดกัน มันสิมีซะบ่ล่ะ เอ้า ทางป่าหม่องนี้คือแปนแท้ ฮอยอีหยังคือแปน ฮอยผู้ใดมาถางเฮ็ดอีหยัง ย่างเข้าไปเบิ่งก่อนนะ ผู้ใดมาถางป่าแปนปานนี้ เฮ็ดอีหยัง โอ้ อันนี้ก็ป่าเห็ดเด้อจ้ะ แต่ว่าทางนี้ทันได้เข้า มาป่าพี้ก่อน ไปป่าอีกป่าหนึ่งก่อน ต้นไม้หลายหลาย ยังเป็นป่าอยู่เด้อจ้า ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ ป่าเห็ดไปหาเห็ด ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา ไปหาซิดเบ็ดหากะปอมกา ออกไปเนาะ เห็ด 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 ออกยังเนาะ นี่เลย ถึงแล้ว เป็นจังใด มีบ่เนาะ มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย พุ้นหม่องทางเส้นพุ้นที่เฮาย่างมา บ่ได้ย่างลัดคันแทมานี่ พาย่างมานำทาง เออ โอ้ย มื่น เป็นตาออกบ่เนาะ เป็นตาออกไปนี่ อันหมู่เพิ่นไปหานำโคกนำป่าไกลๆ นะ โอ้ย สะออนเพิ่นได้เห็ด มื้อนี้ทันได้ออกดอกมั้ง ทันออกดอกเบิ่งทรงนี่ มันบ่เอาปานใด มันซุ่มอยู่แต่มันบ่เอา น่าจะยังบ่ทันได้ออก มาทางพี้เบิ่งก่อน ไปทางหม่องมันเคยออก นี่หม่องนี้ก็แม่นนะจ้า เขาหม่องนี้ก็แม่น เขาแถวทางนี้ติดป่า เอ้ย บ่ได้ย่างมาเบิ่งทางนี้จักเทื่อ หาส่องเบิ่งเห็ดอีกก่อน หม่องมันเคยออก แม่ม ยังบ่ทันได้ออกดอกพี่น้อง เห็ดบ่ทันได้ออกดอกป่านี่ ว่าคันออกนี่ก็สิมีโผล่ดินขึ้นมานะแม่เนาะ ดันดินดันใบไม้ขึ้นมาแน่ล่ะ คันมีเหรอ เขี่ยๆ เบิ่งแล้วบ่ทันได้ออกดอก อากาศมันต้องอ้าวๆ กว่านี้เนาะ โอ้ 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 น้ำกะหลาย อากาศมันต้องอ้าวๆ กว่านี้อีก อันนี้มันซุ่มอยู่แต่ว่าอากาศมันบ่ทันได้อ้าวปานใด มันต้องอากาศอ้าวๆ กว่านี้ เข้าป่าหาเห็ด <laughs> ไม่ได้สักดอกเลย เห็นมีแบบเชื้อขาวๆ อยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ออก เห็ดบ่ทันได้ออก บ่ได้ดอกจ้ะ หาเห็ดย่างเบิ่งแล้วบ่ได้ดอก อากาศมันบ่ทันเอา มันบ่ทันได้ออกปานใด คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย